ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับ เราจะประกาศผลผู้ที่ผ่านเข้ารอบในระดับประเทศ หนึ่งร้อย คนนะครับ ได้แก่ เหนือ ตองลี เปรม มาร์ค ขอบเขตเขตโสพล เพิร์ดพีรพล ภูมิ วินเนอร์ ไอคิว รัฐภูมิใจเอื้อครับ ระมิง ขุน เอิร์ธ กิม อะตอม คิว อนันตชัย พระนายชงคม พระวัย ก๊อฟ ทิติวุฒิ ตาง ณัฐพันธ์ ฟลุก ซันนี่ พงศิริ โซ่ ตอง นีโอ ธนมิน แคนนอน อลงกรณ์ มูลทรัพย์ครับ เทียนสื่อ ปองคุณ วีโน ออเกต จัสติน ตังตัง อารดิน วิชาวุฒิ เจ อาร์ ฟิลิก ฟอร์ด คุณานนท์ อรัน พิชิต เตอร์ ออโต้ ต้นกล้า ปราณบิดร แทน วรชัย เข็มทอง นัท สุภโชค แซ่เหลียวครับ คิม บัญชา ชีโต๊ด ไทม์ ไม้ธีรวุฒิ พอ สมภพ สุกัส ปิยรัตน์ พีค ต้นกล้า คำประดิษฐ์ เฟิร์ส คลื่น พานุพงศ์ แบงค์ แอเรียล ไบอัน ติวเตอร์ ปอน เอิร์ธ แทน แซค ออฟ แอคเตอร์ ก๊อต ภูสิทธิ์ ปอน ชยานิน กฤษอรุณพันธ์ครับ ริวริว สหชัย ศรีสุขเจริญพร มิกฉิน ปุณ เดียว ข้าวปั้น ธรรมสอน กันตะ ภูริพัฒน์ อัพ อาชา เอฟเฟกต์ ธนกร โพพันทูล เฟิร์ส จักกริด และคนสุดท้าย ปันตราภูมิ เงินช้างครับ